สวัสดีครับ อย่างที่สัญญากันไว้นะครับ วันนี้เราจะกลับมาเล่นต่อ ใน part ที่สอง หลังจากที่เรามีบ้านแล้ว เออ ตอนนี้กระเพาะด้านล่างนะครับ เขียนว่า hungry find something to eat ซึ่ง อ้าว ไม่มีอะไรให้แดกเลยครับ ชิบหายแล้ว ไม่มีอะไรให้แดกเลยอ่ะ ความยากของเกมนี้มันไม่ได้อยู่ที่การสร้าง อย่างเดียวนะครับ แป๊บนะ มันอยู่ที่การหาของด้วยนี่นี่ งั้นเราถือขวานกันดีกว่า งั้น ถ้าเราจะทำอาหารเราก็ควรจะมีกองไฟ ใช่ไหม ชิมิ ชิมิ ใกล้ไปปะ ขาดก้อนหินเจ็ดก้อน ทำไมเกมมันเงียบแปลกๆ เอาละครับวันนี้ เป็นตอนที่สองแล้วนะครับ ที่ผมจะเล่นต่อ ก็ ตอนนี้ปัญหาของเราคือว่า เราไม่มีอาหาร และเรากำลังหิวมาก คำถามคือ ทำไมมันไม่มีสัตว์สักตัวหนึ่งโผล่มาเลยวะ เฮ้ย ตอนแรกตอนเซฟจำได้ว่าแบบมีโค้กมีอะไร แดกได้ไหมอะแมงมุม ไม่ใช่เดี๋ยวโดนแม่งต่อยเป็นพิษอีก หูตาไวนะครับ ถ้าเห็นคนป่าต้องวิ่ง ก่อน เรามาในที่โล่งขนาดนี้มันน่าจะมี สัตว์ป่าบ้างสิ ก้อนหิน เนื้อกระต่าย ตัวเฮ่ไปไหนหมด เออเว้ย พออยากได้ไม่มีเลย ไม่มีอะไรให้กินเลย ตายหาย บ้านอยู่ไหนวะ สัญลักษณ์รูปบ้าน เอาละครับ อ๋อ ลูกกระเพาะคือความหิวนะ เพราะฉะนั้นต้อง โห แล้วไม่มีสัตว์ป่าไม่มีตัวอะไรเลย จะรอดไหมเนี่ย ผลเบอร์รี่อะ คือของกินจากเกมนี้จะมีสองลักษณะนะครับ คือเนื้อสัตว์กับ สร้างเสร็จ เอ้า ไม่พอหรอวะ เวรกรรม เก็บก้อนหินมาไม่พอครับ ขาดสองก้อน ลองขึ้นไปดูบนเขาดีกว่า จะเป็นไปได้หรือ ที่จะไม่มีของเลยอ่ะ เหมือนผมจะได้ยินเสียงอะไรแปลกๆนะครับ ซ่อนก่อนได้ไหม มันเห็นผมแล้วอ่ะ มันเห็นผม <laughs> ขวาน ออกไปจากบ้านกู เผาแม่ง เผาแม่ง เฮ้ย เจ๋งเว้ย เผาแม่ง เข้ามาดิ มึง เข้ามาดิ เพื่อนตายซะแล้ว เพื่อนตายซะแล้ว มึง รอบนี้ รอบนี้เดี๋ยวรู้กันว่ะ มาแค่สามตัว เฮ้ย ฟันดิ ไอ้เหี้ยหน้าแม่งหลอนมาก เฮ้ย มาเลยน้อง ไอ้เหี้ยหน้าหลอนสัตว์อะ ไอ้เหี้ยเสียงไฟแช็กนี่ก็เหี้ยมาก เฮ้ย เพื่อนแม่งหายไปแล้ว งานนี้จบไม่สวยน้อง คือเมื่อไหร่ที่เราฆ่ามันได้เราควรจะรีบเลยนะครับ คำว่ารีบคือรีบสร้างนี่เลย เขาเรียกว่าอุปกรณ์ป้องกันตนเองอะนะ ก็คือการเอาชิ้นส่วนของพวกมันนะเฮ้ย ยังอยู่เว้ยเฮ้ย เออ ไปไหนแล้ววะ อืม อีดอก อีดอก มึงจะเอายังไง มึงพูดมาเลย กูจะไม่ปานีมึงอะอุ้ยเฮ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 ้ย เฮ้ยโอ้โห แล้วเกมก็จบลง <laughs> เยี่ยโอ้ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ